<laughs> พี่น้องคะเอ่อเดี๋ยวพบกับอาจารย์จักรภพนะคะแต่ท่านจะมาพูดคุยกับเรื่องกฎหมายนะคะก่อนที่จะพบกับท่านต่อไปค่ะเป็นท่านจักรภพเลยค่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมวลชนประชาธิปไตยที่เคารพครับ วันนี้ไม่ใช่เสื้อแดงประชาธิปไตยอย่างเดียว แต่เป็นเสื้อแดงตรุษจีนด้วย ขอกราบสวัสดีปีใหม่ ในเทศกาลสำคัญ ของชาวไทยจีนในโอกาสนี้ สินเจียยุอี สินนี้ควรใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพรอันประเสริฐของ เชื้อชาติใดศาสนาใด ถ้าหากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน สามารถจะต่อสู้ได้อย่างมุ่งมั่นแน่วแน่ เพื่อผลประโยชน์ร่วมของเราทุกคนแล้วถือว่าใช้ได้หมด วันนี้ ระหว่างคุยกันไปอาจจะมีเสียงจุดประทัดหรือเสียงอึกกระทึกครึกโครมของการเฉลิมฉลองบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับของคนที่ ถือโอกาสแสดงความยินดีต่อตนเอง ครอบครัวและพรรคพวกพี่น้อง และธรรมเนียมนี้ก็มีความดีงาม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องอยู่ตรงที่ว่า รำลึกถึงบรรพบุรุษ รำลึกถึง ผู้ที่ต่อสู้ให้ชีวิตของเรามีความผาสุก อยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ ขบวนประชาธิปไตยก็สามารถจะได้บทเรียนจาก ตรุษจีนเช่นเดียวกัน เพราะขบวนประชาธิปไตยก็มีบรรพบุรุษประชาธิปไตย ไม่เฉพาะ คนเดือนตุลาคม ที่เรามักจะจดจำกันได้เนื่องจากเป็นประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ยังเกิดทันยังอ่านทัน ยังติดตามเหตุการณ์ได้อย่างใกล้ชิด แต่ต้องย้อนกลับไปถึงความพยายาม ในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือสยามประเทศในครั้งนั้นให้เป็นประชาธิปไตยด้วย ไม่ว่าจะเป็นคณะที่ประสบความล้มเหลวในการยึดอำนาจทางการเมือง จนถูกตีตราว่าเป็นกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ หมอเหลงศรีจันทร์และพรรคพวก ซึ่งเป็นผู้กล้าประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เสี่ยงชีวิต คมหอกคมดาบ เอาหัวเป็นประกัน เพื่อจะให้เริ่มต้น หว่านเมล็ดพันธุ์ของประชาธิปไตยไว้ในแผ่นดินนี้ ในสิบห้าปีต่อมาก็งอกครับ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เกิดคณะราษฎรขึ้นมา พอหลังจากนั้นก็มีการ ต่อสู้กันอย่างเข้มข้นรุนแรง ถึงขนาดเลือดนองแผ่นดินกันหลายครั้ง ระหว่างฝ่ายอำมาตย์ ศักดินา และฝ่ายประชาชน ซึ่งมีคณะราษฎรเป็นตัวแทนอยู่ คณะราษฎรในตอนแรกนั้น ก็เป็นข้าราชการสายทหารบ้างพลเรือนบ้าง มีประชาชนตัวจริงเสียงจริงอยู่น้อยมากกัน และมวลชนก็ไม่ได้มีส่วนร่วม ในกระบวนการประชาธิปไตยเหมือนในขณะนี้ แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเราพอสรุปได้ว่า คณะรศหนึ่งร้อยสามสิบ หว่านเมล็ดพันธุ์ คณะราษฎรเป็นผู้ทำให้งอกขึ้นทำเป็นสวนดอกไม้สะพรั่งสวยงาม แต่หลังจากนั้นก็มีการเหยียบย่ำทำลาย มีการเอาน้ำร้อนไปราดเหมือนในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเพื่อให้ดอกไม้ประชาธิปไตยมันร่วงโรยเหี่ยวเฉา แล้วก็มีการปลูกขึ้นใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำอีก หลายครั้งหลายหน ฝ่ายศักดินาอำมาตย์เป็นฝ่ายทำลาย ฝ่ายประชาชนเป็นฝ่ายรื้อฟื้นแล้วก็ปลูกขึ้นใหม่ ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก ในเหตุการณ์ หก ตุลาคม หนึ่งเก้า ในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนกระทั่งมาถึงการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ที่พวกเราทุกคนพี่น้องทุกคนมีส่วนร่วม จนถึงในนาทีนี้ แต่นั่นเป็นประวัติศาสตร์ครับ วันนี้พี่น้องก็อยากจะคุยเรื่องปัจจุบัน ผมจะขออนุญาตเรียนข้อมูลสั้นๆตรงนี้ให้ตรงกับเรื่องที่มีการตั้งเวทีวันนี้ขึ้นมา พี่น้องครับวันนี้เนี่ย ในนามพี่น้องประชาชน ที่ต้องการประชาธิปไตยอันแท้จริง ไม่ใช่ประชาธิปไตยปรองดองจอมปลอม ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ฉากหน้าเพื่อให้ในหน้าประชาธิปไตยไปเสวยสุขทางการเมืองกัน แต่ประชาธิปไตยที่ประชาชนนั้นมีอำนาจในการชี้นำสังคมนี้ อย่างแท้จริง คนที่ช่วยเหลือให้เกิดเวทีวันนี้ เป็นพี่น้องคนไทยในภาคพื้นยุโรป ผมเชื่อว่าบนเวทีต้องมีการเอ่ยถึงมีการเล่าถึงแล้วผมจะขออนุญาตไม่พูดซ้ำตรงนี้ เพียงแต่ ขอบอกว่า ด้วยหัวใจดวงหนึ่งตรงนี้เนี่ยขอขอบพระคุณ ที่ท่านได้ช่วยต่ออายุต่อลมหายใจให้กับขบวนประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ใช่ประชาธิปไตยลื่นเริงสนุกสนานไม่ใช่ประชาธิปไตยคนเสือ แต่เป็นประชาธิปไตยที่ต้องต่อสู้ด้วยสติด้วยความกล้าหาญ และด้วยจิตสาธารณะ เพราะนั้นเงินที่ได้จากภาคพื้นยุโรปจนมาตั้งเวทีได้วันนี้เนี่ย จึงเป็นเงินบริสุทธิ์ ที่มาจากน้ำพักน้ำแรง และมาจากหัวใจที่ต้องการให้ประเทศนั้นไม่ย้อนกลับไปหายุคเก่า ซึ่งเป็นยุคมืดไม่ผิดอะไรกับยุคมืดและยุคกลางของยุโรปในสมัยโบราณกาล ซึ่งเอาแนวคิดความเชื่อความคร่ำครึบางอย่าง มาทำร้ายมากระทืบมาเข็นฆ่าประชาชนที่ อยากได้เสรีภาพ และอยากได้สิทธิในความเป็นมนุษย์ ซึ่งไม่ต่างอะไรจากที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาจนถึงยึดอำนาจ สี่สิบเก้า แล้วก็ยังเกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ เพียงแต่รูปแบบมันเปลี่ยนแปลงไป พี่น้องที่เคารพครับเมื่อพี่น้องไทยในยุโรปทำให้เกิดเวทีวันนี้ และจุดประสงค์ชัดเจนก็คือต้องการจะให้เจตนารมณ์ในการต่อสู้จนถึงที่สุด เพื่อประชาชนจะได้อำนาจสูงสุดเนี่ย เราก็ต้องเข้าประเด็นกันเลยว่า พี่น้องถามผมมามากครับ ว่าความสำคัญและความจำเป็น ของการลงนามในพิธีสารโรม เพื่อจะทำให้ประเทศไทยนั้นเข้าเป็นสมาชิก ที่สมบูรณ์แบบเต็มอัตราศึกเลย ขององค์กรระหว่างประเทศที่เรียกกันว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ International Criminal Court เรียกสั้นๆว่า ไอ ซี ซี เนี่ย มันสำคัญยังไง และถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งมาจากการเลือกตั้งประชาชน เรามองกันว่าเป็นตัวแทนของเราเนี่ย ไม่ยอมลงนาม ในพิธีสารโรม ซึ่งก็จะมีผลให้ไทยยังไม่เป็นสมาชิกส่วนสมบูรณ์แบบของ ไอ ซี ซี นั้น มัน มันเหลือทางเลือกอะไร ให้กับประชาชนบ้าง ผมขอเรียนตอบสั้นๆสองคำถาม แล้วก็จะได้ เผื่อเวลาให้กับวิทยากรท่านอื่นซึ่งคอยปราศัยคอยพูดคุยให้ท่านฟังอยู่บนเวทีได้ตัวจริงเสียงจริง ก็จะเรียนอย่างนี้ครับว่า ขออนุญาตย้อนสักนิดเถอะ อย่าหาว่าพูดเรื่อง โบราณโบราณเลยครับแต่ถ้าหากไม่เข้าใจตรงอดีตมันก็ไม่เข้าใจปัจจุบันและมันจะมองไม่เห็นอนาคต ผมจะพูดเพียงแค่ว่ามนุษย์เราเนี่ย ต้องการอะไรจากคำว่ารัฐบาล หรือว่าใหญ่กว่านั้นคือรัฐบาล เมื่อก่อนเราอยู่ถ้ำสมัยดึกดำบรรพ์นะครับเป็นมนุษย์ถ้ำรู้จักไฟรู้จักกินเนื้อรู้จักกินผัก รู้จักล่าสัตว์รู้จักการเขียนอักษรภาพวาดอยู่บนผนัง รู้จักอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว แล้วจากนั้นมันก็ขยายมาเป็นหมู่บ้านเพราะรู้ว่าอยู่กันหลายครอบครัวแล้วมันป้องกันตัวเองจากสัตว์ร้ายอะไรต่างๆได้ดี และจากหมู่บ้านนั่นเอง มันก็วิวัฒนาการต่อมาจนกระทั่งกลายเป็นเมืองกลายเป็นนครกลายเป็นอาณาจักรจนปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นประเทศ และประเทศต่างๆนั้นก็มารวมตัวกัน สละอำนาจส่วนหนึ่งให้กับองค์การระหว่างประเทศที่เป็นเหมือนรัฐบาลโลกคือองค์การสหประชาชาติ ไอ ซี ซี ก็เป็นภาคีหนึ่งขององค์การสหประชาชาติคือเป็นแขนข้างหนึ่งพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรจากรัฐ หรือรัฐบาล เราต้องการการปกป้องคุ้มครองจากรัฐบาล เราต้องการจะบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่มีอำนาจในการปกป้องคุ้มครองเราประชาชนก็ต้องไปเอาอำนาจนอกประเทศอย่างถูกต้องชอบธรรมไม่ใช่ไปเอาอาวุธนอกประเทศนะครับเอาอำนาจกฎหมายอำนาจข้อตกลงระหว่างประเทศมาช่วยเราข้างในประเทศ และสาม ประชาชนเองนั้นจะต้องใจหนักแน่น ไม่ใช่ว่าเป็นประชาชนนอกอำนาจก็คิดอย่างหนึ่งพอไปเสวยสุขในอำนาจเป็นรัฐบาลก็คิดอีกอย่างหนึ่งบอกว่าดีกว่าอยู่เปล่าๆเอาไว้ก่อนเถอะ แล้วก็ไปสมยอมกับฝ่ายตรงข้ามโดยไม่รู้ตัว สามข้อนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการจากรัฐ เพราะฉะนั้น การลงนามใน พิธีศาลโรม ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ ศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อ ไอ ซี ซี จึงเป็นความพยายามของคนไทยที่จะบอกกับโลกและบอกกับกันและกันว่า วันนี้ต่อให้เลือกตั้งไปจนตายคาคูหาเลือกตั้ง เราก็ไม่ได้รัฐบาลที่มีอำนาจพอที่จะสร้างความเป็นประชาธิปไตยกับประเทศนี้ได้ เนื่องจากอำนาจที่มันครอบงำประเทศไทยอยู่นั้นมันยิ่งใหญ่กว่ารัฐบาล มันยิ่งใหญ่กว่าประชาชน ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะในวันนี้เนี่ยสูตรของเรา พูดกันให้ตรงจุดเลยก็คือ ต้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งบวกกับอำนาจระหว่างประเทศใช้คู่กัน เพราะในวันนี้ใครมาพูดว่าเอาเป็นรัฐบาลแล้วเอาทีละขั้นเนี่ยใจเย็นๆไม่ต้องไป ไอ ซี ซี หรอก ถ้าไม่แกล้งโง่ ก็ต้องหลอกประชาชน เนื่องจากว่าอำนาจรัฐบาลนั้นมันไม่พอครับ อย่าว่าแต่พอในการสร้างประชาธิปไตยทั้งหมดทั้งปวงเลย แค่หาความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังหาไม่ได้ เงินทองมาให้ก็ดีแล้วครับคนละเท่าไหร่ละผมก็ไม่ได้ตามสี่ล้านห้าล้านหกล้านแปดล้าน ไม่รู้ล่ะ คุ้มไหมล่ะยี่สิบล้าน เอาชีวิตคนที่รักในครอบครัวไป ไปเป็น ไปเป็นคนที่มันไม่มีค่าเลยอยู่กลางถนนในสายตาของไอ้คนที่ฆ่า คุ้มไหมผมไม่รู้ ผมไม่สามารถตัดสินแทนได้ เพียงแต่ผมอยากจะเรียนพี่น้องว่า สิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการเนี่ยไม่ใช่ตรงนั้น ถามว่าเงินชดเชยครอบครัวเนี่ย ทำให้เรามีความสุขไหม เราก็ดีใจขึ้นมาหนึ่งครับว่าเขามีอะไรกินมีอะไรอยู่ต่อ มีเบี้ยต่อใส่เพราะเขาไม่ใช่คนร่ำคนรวย ได้เงินมาก็ดี แต่ไม่ได้ซื้อความสุขเราได้ทั้งหมด เนื่องจากความสุขของเรานี่มันมาจากความเป็นมนุษย์ มันมาจากความเป็นธรรม มันมาจากความยุติธรรม มันมาจากความรู้สึกที่ว่า เราสามารถจะยืดอก บอกได้ว่าเราเป็นประชาชนเต็มคำไม่ใช่เป็นเพียงผู้อาศัย หรือไม่ใช่เป็นเพียง กาฝาก หรือไม่ใช่เป็นเพียง เศษอะไรสักอันหนึ่งที่มันมาติด อยู่กับต้นไม้ใหญ่ แต่เราคือส่วนหนึ่งของต้นไม้ใหญ่นั่นเอง และระบบกฎหมาย ความยุติธรรมความเป็นธรรมจะต้องสะท้อนตรงนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าเราเป็นพวก ไม่อิ่มไม่พอหรือเปล่าได้คืบจะเอาศอกหรือเปล่าเปล่าครับ พี่น้องบอกด้วยเสียงดังฟังชัดเลยว่าต่อให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีอำนาจกว่านี้อีกเท่าตัวก็ยังไม่พอไปสู้กับเขา สร้างประชาธิปไตยเต็มที่เต็มใบไม่ได้ ในประเทศนี้ณขณะนี้ เราจำเป็นต้องมีตัวช่วย ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะ ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยประชาชนที่โดนรัฐบาลตนเองทำร้าย วันนี้หลายคนก็บอกว่าบางคนในรัฐบาลเราเองเริ่มทำร้ายกันและกันอันนั้นก็ว่าไปเถอะ แต่ใหญ่กว่านั้นก็คือถ้าไอ้ตัวฆาตกรจริงๆมันบีบบังคับรัฐบาล ให้มาทำร้ายประชาชนของตนเอง หรือว่าเขาทำร้ายประชาชนโดยรัฐบาลเองก็ทำตามกริบๆไม่กล้าเข้ามาเพราะติดไอ้คำว่าปรองดอง ซึ่งเป็นเหมือนผนังที่กั้นระหว่างประชาชนกับผู้มีอำนาจรัฐในปัจจุบัน อย่างนี้จะถือว่าประชาชนไทยมีสิทธิ์จะใช้ ไอ ซี ซี หรือไม่ ผมต้องเรียนเลยครับว่ามีสิทธิ์ และต้องใช้สิทธิ์นั้นโดยเร่งด่วนด้วย เพราะนั้นจึงขอเรียนเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็รัฐบาลเราเอง จะไปพูดลำหักลำโค่นอะไรกันมันก็ไม่ถูก เราก็มีความหวังอยู่บ้าง แต่ประเด็นก็คือว่า ลงนามนะครับ ให้สัตยาบันเถอะครับ กับพิธีสารโรง เพื่อเราจะได้เข้าเป็นสมาชิกเต็มที่ ของศาลอาญาระหว่างประเทศ ถ้าหากรัฐบาลชุดนี้หรือชุดไหนก็ตามไม่ลงนามไม่ให้สัตยาบัน ก็แปลว่าเรายังอนุญาตให้ฆาตกรเป็นฆาตกรต่อไป ถ้าหากเราบอกว่าประเทศนี้มีฆาตกร เราก็ต้องช่วยกันกำจัดฆาตกรเหล่านั้นสิครับ เราจะไปช่วยฆาตกรให้ลอยนวลเพื่อมาเข็นฆ่าประชาชนเป็นรอบสองรอบสามต่อได้อย่างไร ทีนี้มาคำถามที่สอง ถ้าหากรัฐบาลเขาไม่ลงจริงๆประชาชนจะทำอะไรได้บ้าง ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการจัดตั้งเวทีอย่างนี้ เพื่อเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมความชอบธรรมการยอมรับความผิด ทหารที่ฆ่าประชาชนต้องออกมารับความผิด จะมาบอกว่าปรองดองแล้วก็เลยยกบัญชีความผิดให้แก่กันและกัน ผมก็ต้องถามว่า นั่นเป็นการสร้างมาตรฐานที่ดีหรือเลวสำหรับคนในอนาคต ทหารยศพลเอกวันนี้ฆ่าประชาชนได้ไม่มีความผิดยังได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วย และทหารยศร้อยเอกพันตรีพันโทวันนี้ บางคนมันไม่อยากเป็นอย่างนั้นบ้างเลยในอนาคต ถ้าฆ่าคนตามคำสั่งแล้วได้ดี ได้ยศได้ตำแหน่งได้หน้าได้ตาได้สถานะ มันก็อยากจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องกันอีกหลายรุ่นเลยครับ เพราะฉะนั้น ประชาชนเองนั้นมีสิทธิ์ ที่จะเรียกร้องต้องการไปเรื่อยๆจากเวทีอย่างนี้ไปร่วมกับนิติราษฎร์ ไปร่วมกับอาจารย์สมศักดิ์ ไปร่วมกับผู้ที่มีแนวความคิดชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในเชิงโครงสร้างอย่างไร ผมเองไม่ได้ออกมาในช่วงที่นิติราษฎร์ ออกมารณรงค์เต็มที่หรืออาจารย์สมศักดิ์ ออกมาแสดงบทบาทเต็มที่ แต่ผมขอเรียนว่า ผมนับถือและชื่นชม ท่านอาจารย์เหล่านี้ และมวลชนที่สนับสนุนท่านอาจารย์เหล่านี้อยู่อย่างเต็มหัวใจ สมัยนี้เราทำอะไรไม่ต้องไปบอกไปกล่าวนะครับ เราอยากจะบอกมิตรใจจะขาดแต่เพื่อนศัตรูมันรู้เลย เราก็ต้อง เก็บเอาไว้บ้าง ก็พูดแค่นี้แหละว่า ใจอยู่ด้วยกัน ถ้าเราไปสนับสนุนเลยครับไปร่วมงานเลยครับ เหมือนที่นิติราษฎร์จัดที่ธรรมศาสตร์วันนั้นเนี่ยประสบความล้มเหลวจนฝ่ายตรงข้ามก็ตกใจ จนต้องมีการเคลื่อนไหว จะปลุกผีพันธมิตรอีกแล้ว เพื่อที่จะมากันเรื่อง ของหนึ่งหนึ่งสองโดยตรง เพราะฉะนั้นเมื่อพูดตรงนี้ผมอยากจะสรุปว่าการเข้าเป็นสมาชิกของ ไอ ซี ซี หรือศาลอาญาระหว่างประเทศ กับการต่อสู้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน เข้า ไอ ซี ซี เพื่อไปสู้ศัตรูคนเดียวกัน สนับสนุนการยกเลิกหรือการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายที่เป็นเผด็จการทั้งหลายก็เพื่อไปสู้กับศัตรูเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านจะไปทาง ไอ ซี ซี ก็ได้ท่านจะไปทางหนึ่งหนึ่งสองกับนิติราษฎร์อาจารย์สมศักดิ์กับท่านเหล่านี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาครับถนนมีหลายเส้นทางมันไปบรรจบกันหมดตอนสุดท้าย ประชาชนจะต้องเป็นผู้ชูคบเพลิงนี้ต่อไป รัฐบาลจะเซ็นไม่เซ็นจะให้สัตยาบันหรือไม่ให้พี่น้องประชาชนต้องจัดให้ความรู้ตนเองจัดกลุ่มพูดคุยหาทางผลักดัน ให้ความรู้กับคนรุ่นหลังๆท่านบอกท่านให้ความรู้เยอะแล้วแต่ท่านก็จะไปเจอคนที่บอกว่า ไอ ซี ซี เนี่ยมันอะไรทำไมต้องเซ็นน่ะ ท่านก็ให้ความรู้เข้าไปนี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านทำได้ ในวันนี้ เราก็คงจะไม่ลำหักลำโค่นอะไรครับ เราหวังให้รัฐบาลของเราเองนั้น ตระหนักในภาระหน้าที่ในทางประวัติศาสตร์ อย่าคิดว่าประวัติศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่เขียนโดยผู้ที่เป็นรัฐบาล ประวัติศาสตร์ในขณะนี้เนี่ยกำลังเขียนโดยคนที่มีอำนาจ ยิ่งกว่ารัฐบาล อยู่เบื้องหลังรัฐบาลนั้นอีกที บรรยากาศที่สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่นานนี้ที่ให้บันทึกเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองลงในจดหมายเหตุแห่งชาติ ผมขอแสดงความชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นเรื่องที่ใครจะไปอ่านสักกี่คนไม่สำคัญนะครับ สำคัญคือใส่เข้าไปในสารระบบเพื่อที่ว่าใครได้ไปเห็นใครได้ไปอ่านใครได้ไปรับรู้ เขาจะได้ทราบว่านี่คือประวัติศาสตร์ของประเทศด้วย ประวัติศาสตร์ไทย ไม่ได้มีเฉพาะประวัติศาสตร์หลวง แต่มีประวัติศาสตร์ไพร่ด้วย ทั้งสองอย่างนี้รวมกันจึงจะเป็นประวัติศาสตร์ไทยและสยามประเทศ สุดท้ายฝากถึงรัฐบาลครับ ผมเคยเล่าเรื่องนี้มาหลายครั้ง แต่วันนี้เหตุการณ์มันไม่ต้องเล่าซ้ำเพราะเหตุการณ์มันไม่เปลี่ยนไปจะได้เคยเล่า ท่านเคยได้ยินเรื่องกบต้ม ใช่ไหมครับไอ้ตัวกบอบๆเนี่ย เอามาต้มในหม้อเดือด ก็เรียกกบต้ม ความจริงเป็นนิทานธุรกิจ แต่มันมาใช้ทางการเมืองได้ เขาบอกว่าถ้าเอากบ เป็นๆเนี่ยนะครับ เอาไปใส่ไว้ในหม้อที่มีน้ำอยู่สักครึ่งตัวมัน น้ำก็เป็นอุณหภูมิธรรมดานะไม่ร้อนไม่เย็น มันก็จะนั่งนิ่งอยู่ในนั้นรู้สึกสบายดีแช่น้ำแต่ถ้าหากท่านเปิดเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้า ก็ให้อุณหภูมิมันเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกบมันไม่รู้ตัว สุดท้ายเนี่ย น้ำมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นที่เมื่อกบรู้ตัว แข้งขามันก็สุกไปหมดแล้ว มันไม่มีแรงจะกระโดดออกจากหม้อนั้นแล้ว สุดท้ายกบที่นึกว่าแช่น้ำสบายดี หารู้ไหมว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเร่งอุณหภูมิให้น้ำมันร้อนขึ้นเรื่อยๆจะอยู่ในสภาพของกบต้ม กลายเป็นกบตายเป็นอาหารอโนชาของฝ่ายตรงข้ามคาที่อยู่ในหม้อนั่นเอง ผมอยากจะฝากสุดท้ายว่า อย่าให้การปรองดองนั้น ทำให้รัฐบาลนี้เป็นกบต้ม ดูสภาพแวดล้อม และวิเคราะห์ให้ดี อย่าให้ประชาชนผิดหวัง ว่าอุตส่าห์เลือกผู้นำมาแล้วก็ต้องมาตายอยู่ในหม้อ ของฝ่ายตรงข้ามก็เหมือนเดิม ประชาชนเคยช่วยท่านออกจากหม้อนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับอย่ากลับลงไปในหม้อ ให้เดือดพล่านจนกระทั่งแข้งขาสุกและสุดท้ายก็เสียไปทั้งชีวิตอีกเลย ผมจักรภพ เพ็ญแขครับ ยังอยู่ในการลี้ภัย และขออยู่อย่างนี้ จนกระทั่งเราสามารถจะต่อสู้ เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยมากกว่านี้ ผมจะโดดเดี่ยว ผมจะถูกแกล้งจากพวกเราและฝ่ายตรงข้ามอย่างไรนั้น วันหน้าวันหลังจะเล่าเรื่องให้ฟัง แต่วันนี้ขอพูดแต่เพียงว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจและความแน่วแน่ ผมจะไม่พูดถึงปัญหาและความลำบากที่ตนเองเผชิญอยู่เพราะพี่น้องลำบากกว่าผม ก็ได้ขอให้เรา เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เพื่อจะสร้างสุขด้านประชาธิปไตยร่วมกัน วันนี้ลาไปก่อนครับขอบพระคุณท่านผู้สนับสนุนเวทีนี้ขอบพระคุณผู้ที่จัดเวทีนี้และขอบพระคุณมวลชนที่มาสนับสนุนเวทีนี้ ขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านจักรภพด้วยครับ ได้ฟัง เนื้อหาสาระ หลักๆได้ความรู้วิชาการไปก็มากแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้มาเบรกด้วยการฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอดนตรีเลยนะครับ ยังจำบรรยากาศราชประสงค์ได้นะครับ บรรยากาศการชุมนุมที่มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ไม่ได้มีความรุนแรง แต่แล้ว ทหารก็ออกมาล้อมฆ่าประชาชน อย่างโหดเหี้ยมอำมหิต ใครสั่งฆ่าประชาชน